อ่าสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ
ธีรพรคลินิกนะครับผมมาอยู่กับคุณพี่
ครับ พี่ศร
อายุห้าบวก
สิบสาม
ห้าบวกห้า
ห้าสิบบวกแต่ยังไม่บอกว่าห้าสิบเท่าไหร่
ห้าสิบบวก อ่า
นะครับเอ่อให้ดูรูปก่อนทำก่อนเลยเนี่ยปัญหาชัดๆเลยตาตกตกเรียกว่าตกมาบังแบบ
ตกแบบ
บังตาเกือบตาดำเลยนะเนี่ยข้างนี้เนี่ย
คือแบบตกเยอะมาก
ครับ
ตกตกแบบตกเลยอ่ะแบบแบบเรียกว่าเป็นสระอิเลยอ่ะแบบ
อืม
ทะเลอี
อืม
ตกเยอะเลยอ่ะ
คือพี่พี่แบบตามันบังไหมเวลาแบบมองอะไรอย่างเงี้ยครับ
บังค่ะ
บังเลย
ขับรถมองข้างๆไม่ค่อยจะชัดต้องเกรงจนแบบหน้าผากเหี่ยวอ่ะ
เก่งเลยเหรอเขาเรียกไงมัน
ใช่ใช่ใช่เราเกรงตาเพื่อที่จะให้ใช่เขาเรียกเหลือกตาใช่ไหม
อ๋อเหลือกตาเหลือกตา
เออ
บ่อยๆเลยใช่ไหม
เหลือกตาเพื่อที่แต่ว่ามันไปเป็นผลที่หน้าผากไง
อืม
ทำให้หน้าผากเหี่ยวเพราะเราเหลือกตาเยอะ
อืม
อ๋อ
โอ้โหดูดิแบบตกแบบตกแบบเห็นได้ชัดเลยว่าเนี่ยตกคือหนังคือหนังแล้วก็บางส่วนก็เป็นกระดูกกระดูกเบ้าตานะของของพี่เขาแต่สังเกตดีๆคือตกตกแบบอย่างนี้เลยแบบงอลงมาเลยอ่าสองข้างเลยตก
อ่า อ่า
แล้วแบบเป็นไงมาไงทำไมมาธีรพรคลินิกได้ฮะ
ๆดูใน Facebook เขาไลฟ์กันนี่แหละ
นี่เหมือนคนที่กำลังดูตอนนี้เลย
ใช่
อ่าใครที่กำลังชมอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
ใช่
ครับผม
นะครับแล้วเดี๋ยวจะ เปิดหน้าที่หลังทำที่ทำไปกี่กี่วันแล้วนะครับ
สองเดือนกับอีกสิบแปดวัน
สองเดือนกว่านะครับอันนี้ก็พี่เขาทำ
โอ้โห
ดึงหน้า ดึงหน้าแล้วก็ทำตาด้วยใช่ไหมครับ
ทำตาสองชั้นเติมไขมัน
เฟ facelock ข้างบนแล้วก็ทำตา
เป็นล็อก ทำตา
อ่า
ค่ะ
นะครับ
โอ้แต่ผมดูหลังหลังรูปเนี่ยคนละคน
อ่ะดูดูรูปอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งอ่ะอันนี้รูปแรกอันนี้ก็จะอยู่ในห้องผ่าตัดนะครับนี่เอามีแบบตีนกาด้วยเนาะ
โอ้โหอันนี้ออกอมยิ้มนิดนึง
มีตีนกา อ๋อ
อ่ามันก็เลยแบบเห็นเห็นเป็นตีนกาแบบชั้นๆนะเห็นชั้นๆเยอะเลย
อืม
แล้วชั้นตานี่คือแบบลึก แล้วแบบเป็นหลายชั้นด้วย
อ่า
พี่เขาก็ตัดสินใจดึงหน้า facelock ขึ้นไปให้หางตาขึ้นเสร็จเติมเติมไขมันทำตานะครับ ก็ ถ้าใครดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันนิดนึง พี่เขามาจากที่ไหนนะพี่
สมุทรปราการ
สมุทรปราการอ่าไทยชาวสมุทรปราการก็ส่งเสียงนิดนึงนะครับผม
สมุทรปราการ อืม
ก็พี่เขาก็เดินทางมาก็ขับรถมาปกติใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ก็คนละฝั่งเลย อันนี้ฝั่งธนฝั่งสมุทรปราการก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
นี่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ เปิดให้ดูแล้วนะครับรูป เขาเรียกอะไรหลังทำสดๆเลยก็คือสองเดือนกว่าของพี่ศรนะครับอายุ
ครับผม อายุห้าสิบบวกอ่า
ห้าสิบบวก
ก็เดี๋ยวยังไงก็ รอดูรูปรอดู หลังทำว่าจะเป็นยังไงสองเดือนกว่าแล้วก็ทายอายุกันด้วยนะครับว่าก่อนก่อนทำเท่าไหร่หลังทำเท่าไหร่นี่นี่เรากำลังรอคนเข้ามาอยู่เยอะๆเลยนะครับ
อ่า อ่ะเปิดเปิดเลยไหมเปิดเลยไหม
อ่า
หรือยัง
ให้ทายอายุก่อนเหรอ
อ๋อทายอายุเหรออ๋ออ๋ออยากทายอ่ะคิด
ห้าสิบห้าสิบ
คิดว่าพี่ศรเนี่ยอายุ
ห้าสิบบวก
ห้าสิบบวกนี่คือบวกเท่าไหร่
เท่าไหร่ อ่า
แล้วก็เดี๋ยวให้ดูหลังทำเลยนะว่า
ว่าลดลงไปเหลือเท่าไหร่
อ่ะ เปิดเลยไหมเปิดเลยไหม
นะเปิดเปิดนิดนึงนิดนึงนี่
เปิดฝั่งไหนก่อน
ฝั่งไหนก่อนพี่อยากเห็นฝั่งไหน
ข้างล่าง ข้างล่างหรือข้างบน
ข้างล่างข้างบน
อ่านี่นะ
อ่ะเปิดเลยเนาะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยนี
ได้ได้เปิดเปิดเลย นี
สวัสดีค่
่
่
โอ
ะเป็นยังไงคะ
้
อืม
คนเดียวกันหรือเปล่าพี่
คนเดียวกันไหม
ไหนขอขอดูขอดูรูปก่อนครับ
อีกอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
อีกรูปหนึ่ง
อืม
คนเดียวกันใช่ไหม
คนเดียวกันไหม
เมื่อกี้เห็นแวบๆคนดูดูทันหรือเปล่า
นี่ นี่
นี่คือแบบคนที่อายุห้าสิบบวกจะมีหางตาตกนะ
อืม
แล้วเมื่อกี้เห็นแวบๆแบบแบบหายหายไปเลยนะเห็นแวบๆหางตาขึ้นไปเยอะเลยนะ
อืม อ่ะ
อืม
ดูยังครับ
อ่าอ่าอีกรอบอีกรอบนี่
นี่ โอ้โห
คนเดียวกันไหม คนเดียวกันไหม
<laughs> อ่ะเทียบเทียบรูปให้ดูเลย
โอ้โห
นี่คือตาเนี่ยเนี่ยสังเกตเลย คือมันไม่ตกแล้ว
ดูหางตานะครับมันขึ้นไปเยอะมากเยอะแบบเปลี่ยนเปลี่ยนคนละคนเลย
ให้ดูค่ะ
อืม
ดูหางตาพี่เขาอ่ะ
อืม
นี่แบบงออย่างนี้เลยนะ
งอเป็นสระอิ
งองอเป็นสระอิเลยนะ
อืม
แต่นี่คือแบบตรง
อันนี้มองธรรมดาค่ะไม่ได้เกรงเลยมองธรรมดา
เออ มองธรรมดานะพี่
อืม
มองปกติ
เขาบอกเองนะ
แต่ก่อนถ้าจะมองแบบนี้ต้องแบบต้องต้องเกรงอ่ะต้องเกรงกล้ามเนื้อ
อืม
เดือกให้มันขึ้นแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว
อืม อืมอันนี้คือธรรมดาเลยนะ
เออ
ค่ะมองธรรมดา
หลังจากดึงหน้า facelock แล้วก็ทำตาสองชั้นไปนะครับก็ไม่ถึงไม่ถึงสามเดือนสองเดือนกว่า
อ่ะขอดูแผลหน่อย
สองเดือนกว่า
ขอดูแผลพี่หน่อยนะครับ ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้
ตรงนี้
แล้วก็ลงมาตรงนี้ สุดตรงนี้แหละตรง
ๆอันนี้สองเดือนกว่านะ
ตรงจอน
โอ้แผลยังไม่ยังแบบ
แผลแผลหายเร็วมากค่ะ
แบบจางๆนะแบบจางเลยอ่ะ
ใช่
นี่
แผลเนียนมีนิดเดียวเดี๋ยวก็หาย
อืม
แผลดีค่ะไม่เจ็บด้วย
โอ้โห แบบ พี่ก็ศึกษามาพอสมควรไหม
นี่
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนที่
ประมาณห้าหกเดือน
โอ้ห้าหกเดือนก็ถือว่าเยอะนะ
ดูในเฟซที่เขาไลฟ์กัน
อืม
เหมือนกับตอนที่พี่ไลฟ์อย่างนี้เลย
ใช่
เป็นคนดูที่ชมอยู่ เนี่ยประมาณเจ็ดสิบกว่าคนเนี่ย
แล้วแบบอะไรที่ทำให้ตัดสินใจแบบเปลี่ยนจากคนดูมาเป็นคนทำ คน
เห็นป้าคนหนึ่งที่อายุเจ็ดสิบสี่แล้วแกทำเหมือนกับ
อืม
อายุห้าสิบกว่าเลย คือจากจากก่อนทำกับ before and after อะต่างกันมากเราก็เลยอยากอยากสวยแบบนั้นมั่ง
อยากสวยแบบนั้น
อืม
คือตอนแรกอ่ะก็กังวลเรื่องเรื่องตาเนาะแต่ว่ายังไม่รู้จักที่นี่ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำที่ไหนอยากจะแก้ตา
ใช่ค่ะ
อ่าค่ะ
อยากแก้ตาแต่พอมาหาคุณหมอคุณหมอก็แนะนำว่าทำอย่างนี้ก่อนอย่างนี้อย่างนี้
อืม อืม
ทำเฟซก่อนแล้วเผื่อจะไม่ต้องทำตาไง
อ๋อก็คือมาปรึกษาคุณหมอ
อ่า ค่ะ
โดยที่อยากจะแก้ตาแต่ยังไม่รู้วิธีการว่าควรจะแก้ยังไงอ๋อคุณหมอก็เลยแนะนำว่าให้ดึงหน้า
ใช่ ดึงเฟซ
ดึงหน้า face lock
อ่าเฟซล็อกก่อน
อ่าเผื่อที่จะต้องไม่ต้องกรีดตาสองชั้น
ค่ะ
อ๋อ
โอ้ก็แบบ
ท ทำวันแรกทำเฟซก่อนแล้วก็พอดูผลแล้วก็
อืม
ตาก็ยังนั้นอยู่ก็เลยมาทำตา
อ๋อ
โอ้มีคนคอมเมนต์บอกว่าจากแม่บ้านกลายเป็นเท่าแก่เนี้ยเลย
เท่าแขนเนี้ย
ดู ดูราศีมีมีราศีขึ้นเลย
ค่ะขอบคุณค่ะใช่
แบบ
อืม
ใช่
อืม
โอ้โหแบบสวยขึ้นเยอะเลยฮะ
อืม
อ่าให้ดูปัญหาก่อนทำอีกทีนะครับคุณพี่เขาจะ ตาตก นะครับตกมากไม่ใช่ตกธรรมดาตกมากตกเป็นแบบสระอิเลย
อืมใช่
คือมันมันแบบบังวิสัยทัศน์เราการมองเห็นอะไรเงี้ย
ใช่การมองการมองเนี่ยชัดขึ้นเยอะค่ะ
อืม
ใครที่ตาตกแนะนำเลยควรทำ
อืม
อืม
คือทำเนี่ยก็ทำกับอาจารย์แพทย์คนละท่านก็คือ
ค่ะ
ดึงหน้าก็อาจารย์แพทย์ท่านหนึ่ง
ท่านหนึ่ง ทำตาก็อีก
ทำตาก็ทำอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
เฉพาะด้านเฉพาะทางไปเลย
ครับผม
นะครับก็คือทำที่เนี่ยก็จะทำกับอาจารย์แพทย์นะครับเป็นทีมอาจารย์แพทย์
ก็ ก็
ไม่ใช่แบบแพทย์จบใหม่หรืออะไรอย่างนี้นะครับที่นี่เป็นอาจารย์แพทย์หมดนะครับ
บริการดีมากค่ะบริการดี
ออกบริการดียังไงพี่
ใช่
ยังไงพี่
บริการดีคือเข้าไปนี่จะมีคนพาไป ทำเสร็จก็มีคนดูแลเราว่าเป็นยังไงมั่งรู้สึกยังไงเจ็บไหมปวดไหมเวียนหัวไหมอะไรอย่างนี้
ตามประกบเลย
ใช่ค่ะ
อืม
อืมก็แบบอันนี้
อยากเข้าห้องน้ำไหมอะไรยังไงเขาพาไปหมดค่ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องไม่ต้องกลัวเจ็บไม่เจ็บเลยค่ะไม่เจ็บเลย
อ่า ไม่เจ็บ เนี่ย
ตื่นตื่นขึ้นมาคือหน้าตึงสวยเลย
หลายๆคนแล้วก็พี่ที่ดูตอนแรกเนี่ยก็กังวลเรื่อง ความเจ็บปวด
ใช่ค่ะ
และเขาก็บอกไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บจริงค่ะไม่เจ็บ
แล้วพี่ก็บอกเองมาทำแล้วก็บอก
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บ
อืม
ไม่เจ็บจริงค่ะ
อืม
อันนี้คือพี่เขาก็เป็นคนดูที่ดูอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อหกเดือนที่แล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
ประมาณหกหกเดือนที่แล้วประมาณนั้นแล้วก็พา
รวมกับทำก็ประมาณแปดเดือนนี่แหละ
แปดเดือนนะเรื่องทำแปดเดือนก็ตอนนี้ก็มาอยู่หน้ากล้องกับเราททีมงานธีรพรคลินิกนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็มาถ่ายรีวิวให้ดูว่า ประสบการณ์การมาทำเป็นยังไงก็พี่เขาก็พูดจาก จากประสบการณ์ที่ทำจริงๆแบบ
ดีค่ะ
แบบยังไงพี่ตื่นเต้นไหมแบบที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยกลัวไหม
ตอนแรกก็เหมือนตื่นเต้นแต่ถ้าดูรีวิวเยอะๆจะรู้สึกว่าพอเข้ามาก็รู้สึกเป็นกันเองอบอุ่นแล้วก็ไม่น่ากลัวค่ะไม่น่ากลัวเลย
อ่า ตอนแรกตอนแรกที่แบบจะถ่ายกันพี่บอกว่ามีแบบสคริปต์หรือต้องพูดไงบอก
<laughs>
ผมก็บอกว่าไม่ต้องพี่เราคุยกันแบบว่าพี่รู้สึกยังไงก็บอกเลยใช่ไหม
อืมคุยกันธรรมดา
ได้
ใช่ค่ะ
อ่าไม่ต้องเตรียมไม่ต้องอะไรอืม
อ่าเจ็บ เจ็บก็บอกเจ็บไม่เจ็บก็บอกไม่เจ็บอ่า
อืม
ไม่เจ็บจริงๆค่ะไม่ได้โกหกไม่เจ็บเลย
ปวดก็บอกปวด
อ่า
อืมแล้ว
ไม่น่ากลัวเลย
แล้วความปวดมันมีไหมปวดตึ๊กตึ๊กอะไรอย่างนี้มีไหมมีเล็กน้อยไหม
อืม
หรือแบบรู้สึกตึงอย่างเดียว
ตึงรู้สึกตึงๆมึนๆตึง
อื
อืม
มอันนี้
ๆแต่ก็จะค่อยคลายลงทีละหน่อยทีละหน่อย
อ่าก็
ครับ
อืม
ก็ดึงมามันก็ต้องตึง
แต่ว่าจะปวดแบบว่านอนไม่หลับนี้ไม่ไม่มีนะ
ไม่มี
ก็หลับปกติสบาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อก็ใช้ชีวิตได้ปกติไหมพี่
มันก็ใช่ใช่
แบบทำมาเสร็จวันแรกเป็นไงฮะ
ทำมาเสร็จออกมาวันแรกก็กลับบ้านก็ไปนอนบ้านรถก็รถที่นี่ของคลินิกไปส่งค่ะ
กลับบ้าน อืม
อืม
อ๋อแล้วอีกวันหนึ่งอ่ะครับที่กลับมา มีอะไรบ้างทำแผล
ก็มาล้างแผลอะไรปกติค่ะมาล้างแผลมาเช็คมาอะไรนี่แหละมาล้างแผล
เอาล้างแผล อืม
อ๋อก็เป็นบริการของทางคลินิก
ทำแผล บริการฟรีค่ะหลังจาก
อ๋อ
หลังจากผ่าตัดแล้ว
ก็ทำก็มาได้ปกติก็ประคบเย็นอบแสงปกติ
ค่ะ ใช่ใช่ประคบเย็นอบแสงแต่แต่ของเราอบแสงไม่ได้เพราะว่า
แล้วมีอะไรอีกไหม เพราะว่า
เอาเป็นตาไขมัน
ไขมันอ๋อตาไขมันยังอบแสงไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
อ่าอ่าเดี๋ยวจะให้ให้ข้อมูลหน่อยครับแอดมิน
อ่าก็คือตาไขมันมันโดนความร้อนไม่ได้ฮะเดี๋ยวมันจะยุบอ่าก็เลยต้องประคบเย็นเพื่อลดบวมแล้วก็อ่ามีบริการอะไรอีกพี่
อืม อืมใช่
สะ
ฉีดยามีไหม
บริการสระผมไดผมฟรี
อืม
อ่า
จนกว่าแผลเราจะดีอืมจนกว่า
อืม
อืม
แผลเราจะหายแต่งหน้าฟรีด้วยค่ะ
ก็ อ๋อแต่งหน้าฟรีด้วยก็ช่วงช่วงแรกๆก็คือห้ามโดนน้ำนะครับแผล
<laughs>
facelock ก็คือสามารถก็คือสามารถสระผมได้แต่ห้ามโดนน้ำนะครับก็เลยทางคลินิกธีรพรคลินิกก็มีบริการสระผมเพื่อให้แบบ
ค่ะ มีที่ห้องสระผมอย่างดีเรียบร้อย
อ่า
เป่าผมสบายเลย
เหมือนเหมือนเหมือนร้านเสริมสวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนเป๊ะเลยเนาะ แล้วแบบเป็นไงก็ฟรีทุกอย่าง
ใช่ค่ะไม่ไม่ไม่เสียค่าบริการหลังจากผ่าตัด
ไม่ไม่เสียค่าอะไร
ก็คือเอ่อตอนก่อนทำเนี่ยจ่ายเท่าไหร่ก็เท่านั้นหลังจากนั้นก็คือไม่มีการแบบเก็บเพิ่มค่ายาค่าอะไร
ใช่ค่ะเท่าไหร่ก็เท่านั้น ดูแลจนแผลเราหายดีเลย
อื
อืมไม่มีแบบบวกเพิ่มอะไรตอน
ม
มีฉีดแผลเป็นด้วยนะคะ
หลัง อ่า
ฉีดฟรีค่ะตามที่เราอยากมาฉีดจนครบหกเข็ม
อ๋อ ก็ฉีดลดคีลอยด์
อืม
มีมีมียาทาคีลอยด์ด้วยเราไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม
อ่า โอ้ก็ให้ครบทุกอย่าง
อ๋อ
ไม่ครบค่ะ
ดูแลกันยาวๆ
ค่ะ
มาแต่ตัว
นะครับ มาแต่ตัวกับเงิน
กับเงิน
<laughs> เงินจ่ายตอนแรกครั้งเดียวจบฮะ มันรวมอยู่ในแพ็กเกจหมดแล้ว
ใช่ครั้งเดียวจบ
อ่า
อ่า อ่านคอมเมนต์กันนิดนึง มีแต่คนชมพี่สวยมากค่ะ สวยหน้าเปลี่ยนเลย
สวยมากน่าเปลี่ยน
ใช่เปลี่ยนค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่า สวยมาก สวยค่ะ สวยมากจ้า นะ ก็ถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ดูไลฟ์สดนี้อยู่ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์กันเรื่อยๆนะครับผมก็ ถ้ามีอะไรอยากถามพี่เขาถามมาได้เลย ผม
พิมพ์มาได้เลย
พิมพ์มาได้เลย เดี๋ยวผมคอยอ่านคอมเมนต์เรื่อยๆนะครับ
อืม
ก็ แล้วแบบอ่าคนที่บ้านเห็นเป็นยังไงบ้างพี่
ลูกบอกว่าเป็นพี่หรือเป็นเป็นเป็นแม่เนี่ย
<laughs> แซว
<laughs> พอทำเสร็จเพื่อนลูกก็บอกพี่สาวหรือว่าแม่กันแน่นะ
แล้ว
อืม
เออ
อืม
เป็นไงบ้างพี่พอหลังทำไปอย่างเงี้ยเราตื่นมาทุกเช้าเนี่ยเรามองกระจกไหม ทุกเช้า
มองแล้วก็สบายใจ
สบายใจเขาเรียกอะไรมีความสุข
ใช่ ใช่มีความสุข
อืมมองบ่อยขึ้นไหมเวลาแบบทุกวันตื่นมา
ใช่ใช่มองแล้วก็ยิ้มแล้วก็มีความสุขมันเป็นต่อมความสุขที่ผู้หญิงมี
อืม
<laughs> ต่อมความสุข
<laughs> คือมันมันไม่ได้แค่แบบความสวยงามอย่างเดียวนะมันได้ความสุขเรา
ใช่
พอเรามีความสุขเราก็แบบเขาเรียกอะไรแชร์
และ ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืม
ก็โอ้โหก็แบบเปลี่ยนไปเยอะนะ ดูรูปก่อนทำเนี่ย ก็คือแบบ
อ่ะดูอีกทีเลยชัดๆเลยสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ
ชัดๆเลย นะครับ ก็หางตาพี่เขาตกตกแบบเยอะมากจริงๆนะครับโฟกัสนิดนึงอ่านี่หางตาตกนะครับสองข้างหางตาตกตกแบบงออย่างนี้เลย
อืม
นะครับ พี่เขาก็ดึงหน้า facelock ช่วงบนขึ้นไป แล้วก็ทำตาเติมไขมันนะครับ เพราะตาพี่เขาลึกแล้วชั้นตามันหลายชั้น
อืม อืม
มันขาดไขมัน นะครับอันนี้ก็คือหลังทำ
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่า
นะครับ
ก็ใคร ใครไม่บอกก็ไม่รู้นะเนี่ยว่าคนเดียวกัน
อืม
อ่ามันดูแบบเป็นคนละคนไปเลย
อ่าเดี๋ยวให้ดูแผลอีกทีนึงนะครับว่า สองเดือนกว่าๆเนี่ยแผลจะประมาณไหน นี่
ไม่ต้องกลัวค่ะแผลเป็นไม่มีค่ะ
ไม่เออไม่ต้องกลัวเพราะว่าบางคนแบบเอ้ยผ่าตัดแล้วเรื่องแผลเป็นจะเป็นยังไงนี่ดูเลยนะครับ สองเดือนกว่าเท่านั้นอ่าขอดูอีกข้างหนึ่งนะครับ
โอ้ยมีคนชมพี่สวยงามค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ
โอ้โห
ไม่ต้องกังวลเลยคือจริงๆทำวันเดียวเงี้ยเราเที่ยวได้เลยนะแบบเราก็แค่แบบ ปิดเอาผมปิด อืมไปเดินห้างไปกินอะไรปกติ
ไม่ไม่ปวดค่ะไม่ปวดเลย
ไม่ปวดด้วย
อืม
แล้วพี่ทำงานป่ะฮะแบบทำเสร็จ
ปกติทำทำอะไร
เดินรอบบ้านนะทำสวนดิ
อ๋อทำสวนทำสวนได้เออ
อ๋อ
เออ
แบบไม่
ไปรดน้ำต้นไม้ไปอะไร
อ่าครับ
เออ
ก็ไหวอยู่นะพี่
ใช่ก็ก็ใส่หมวกได้ปกติไม่ได้เจ็บแผลนี่ไม่ไม่ค่อยเจ็บนะ
อ๋อก็ใช้ชีวิตประจำวัน
อืม
อืมแต่ว่าเราอย่าตากแดดเยอะแค่นั้นแหละอืม
ได้ตามปกติเลย อ๋อ
เออเวลาแดดจ้าๆเราก็ไม่ออกแต่ว่าคือทำอะไร
ก็ตอนเย็นๆก็ออกไปรดน้ำ
ใช่มารดน้ำต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยได้
อ่าออกกำลังกายไหมพี่
ออกกำลังกายเบาๆ เดินหรือวิ่งเบาๆแต่ว่าอย่าแบบ
ใช่ อืม
อะไรที่มัน
หนัก
หนัก
ใช่
ๆนะก็อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของพี่เขานะครับที่ทำจริงๆก็
ๆอืม
ถ้าใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับคนดูทั้งหกสิบกว่าคนอยู่ ตอนนี้นะครับผมพี่เขามาจากสมุทรปราการนะครับ
ครับ
อ่าอายุก็เท่าไหร่นะพี่
ห้าสิบบวกบวก
ห้าสิบบวกบวกนะฮะ
บวกบวกอ่ะบวกบวกนี้เท่าไหร่เฉลยดีกว่า
เฉลยเหร
ใช่เลยใช่ใช่ใช่เลยเลย
เฉลย
อย่างห้าสิบสี่ค่ะ
อ่าโอ้ยห้าสิบสี่เหรอ
อืม
อืม
ไม่ใช่นะดูแบบสามสิบปลายปลายสี่สิบต้นต้นๆอะไรอย่างนี้
อ่า
ก็
พี่เขาดึงหน้าไปช่วงบนนะครับช่วงบน
ครับผมล็อกกี่ช่วงครับเคสนี้
ช่วงบนช่วงช่วงเดียวช่วง
ช่วงเดียวค่ะ
อ๋อช่วงบน
บน
ช่วงบนช่วงเดียว
อ่ะช่วงบนนี่คือยังไงครับแอดมิน
ก็
มันจะได้อะไรบ้าง
ช่วงบนนะครับอันนี้อันอันนี้รูปก่อนทำนะครับลองประเมินลองประเมินกันดูนะครับก็คือช่วงบนเนี่ยจะได้หนึ่งเลยหางตาหางตาที่ตกเนี่ยหางตาที่ตกลงมาเป็นสระอีกเนี่ย
อ่ะดูจากรูป ครับ
นี่นะครับหางตาที่ตก
ครับ
ได้ผิวด้วยนะ
จะ ได้ผิวด้วยเหรอพี่
ผิวนี่ผลพลอยได้นะ
ยังไงพี่
จากผิวที่เราเหี่ยวๆอ่ะ
ครับ
แล้วมีมีค้ำๆตรงเนี้ยมันใสตึงขึ้นมาเลย
อ๋อคือแบบมันดึง
ตรงตรงแก้ม
อ๋อ
เหมือนมันจางมันอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าผลพลอยได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ผิวใสด้วย
ใช่ใช่
อ่า
ผิวใสแบบผิวใสขึ้นมาเลยอ่ะ
พวก รูขุม รูขุมขนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดูสิผิวผิวจากตรงนี้กับตรงนี้อ่ะอืม
เออก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะนะ
ใช่
อืม
ผิวนี่จริง
อืมเพราะเนี่ย
ตึงตึง
หางหางคิ้วหางคิ้วหางตาตกแล้วก็ตรงบริเวณเนี่ยโหนกแก้มเนี่ยจะดึงขึ้นไปตึงหมดเลยนะครับ
ใช่ คุณหมอดึงให้แบบตึงเป๊ะเลย
อืม
ตึงเป๊ะเลย
ตอนนี้มันแบบอยู่ตัวแล้ว
อืม
ตอนนี้เริ่มอยู่ตัวแล้ว
สำหรับใครที่ตาตกอย่างเงี้ยดูคุณพี่พี่สอนไว้เป็นตัวอย่างเลย
มีคนชม
การเขาเรียกว่ากำตังมาแค่นั้นพอเรื่องความเจ็บความเรื่องความกังวลเรื่องอื่น
กำตังมา
ไม่ต้องกังวลเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ความน่ากลัวนี่ไม่มีเลย
ไม่มีไม่ต้องกลัวไม่ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย
อืม
ครับผม
หรือว่าจะมาแบบเดิน survey มาเยี่ยมได้นะครับ
ก็เดินเดินเข้ามา
มาปรึกษาได้นะคุณหมอเพราะว่า
อ่ามาปรึกษา
พี่ไม่ได้ทำวันแรกนะพี่ปรึกษาก่อนแล้วพี่ก็กลับไปบ้านก่อนไปคิดก่อน
อ๋อไม่ไม่มีแบบว่าพอเข้ามาปุ๊บล็อกตัวต้องทำเดี๋ยวนั้น
อืม ไม่ไม่ พี่ปรึกษาก่อนแล้วพี่ก็กลับไปบ้าน
คือมาปรึกษามาคุยแล้วก็กลับไปคิด
อืม
อ๋อก็ปรึกษาปรึกษาฟรีไหมพี่
ใช่ฟรีค่ะ
เราไปพี่มาปรึกษาปรึกษาแบบเสร็จเรียบร้อยปรึกษาฟรีเสร็จปุ๊บพี่ก็กลับไป
ใช่
นอนคิด
ใช้ ใช้เวลานอนคิดกี่วัน
แล้วแล้วอ่าทางทางนี้ทางคลินิกก็ติดต่อไปว่ามีคิวว่างแล้วเราก็มา
อ๋อ
ประมาณเจ็ดแปดวันมั้งหรือหรืออ่าประมาณสิบวันอ่ะ
เจ็ดแปดวัน
อืม
กลับมาทำ
อ๋อ
ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ธีรพรคลินิกก็มาปรึกษามาคุยกันได้แต่ว่าตอนทำเนี่ยคือต้องนัดคิวนะ
ใช่
ใช่
ใช่ต้องนัดว่าแบบ
เราต้องไปไปไปเตรียมว่าไม่กินอะไรนะไม่กิน
อ๋อเรื่องวิตามิน
วิตามิน
วิตามินไม่ต้องกินอะไรเผื่อเลือดมันจะไหลเยอะไง
อาหารเสริม ใช่ฮะก็ต้องงดก่อนเจ็ดวัน
อืม
ใช่เราต้องไปเตรียมตัวก่อน
นะครับ อ่าแล้วก็แบบถ้าใครที่ดูอยู่เนี่ยต้องถ้าอยากจะทำจริงๆก็โทรมาได้นะครับหรือจองคิวมาได้ทาง
อืม
inbox ส่งรูปหน้าตรงมาประเมินก่อนเบื้องต้นก็ได้สำหรับคนที่อยู่ไกลๆนะครับหรือถ้าใครที่สะดวกเดินทางมากรุงเทพก็เข้ามาได้นะครับอยู่คลองสานถนนเจริญนครนะครับผมแล้วแบบ
ครับ ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าว่าจะพักที่ไหนจะยังไงเพราะว่าโรงแรมแถวเนี้ยเยอะ
เอ่อ ใช่ครับ
เยอะมากอย่างข้างหลังข้างๆคลินิกเนี่ยก็มีนะครับ อ่าทัก inbox มามาคุยกันได้นะครับ
ได้ครับผมหรือ add ไลน์ WhatsApp ก็มีนะครับผมก็คุยได้ทั้งไทยภาษาอังกฤษคุยได้หมดเลยฮะ
อืม
อ่าแล้วก็โอ้ยมีแต่คนชมพี่สวยมากค่ะ
อืม
สวยมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเรื่อยๆเลยสวยมากๆสวยมากค่ะ
อ่า
พี่เขาก็อายุก็ห้าสิบสามย่างห้าสิบสี่นะครับก็ถ้าถ้าใครอยากย้อนวัยแบบพี่เขาก็ อ่าก็เข้ามาได้มาปรึกษาได้ปรึกษาฟรีนะครับผม
ครับ
อ่า อ่ะแล้วก็คือ เอ่อ
สุดท้ายไหมสุดท้ายให้พี่เขา เชิญชวนไหมฝากบอกถึงคนที่กำลังตัดสินใจหรือว่า
กำลัง
มาเลยค่ะ
กลัวกังวลมาเลยอย่างเดียว
ใช่ มาเลยมาปรึกษาก่อนก็ได้
อืม
ใช่ คุณหมอให้คำปรึกษาดีค่ะ ปรึกษาก่อนวางแผนก่อนว่าจะทำยังไงแล้วก็จองวันได้
ก็ อืม
อืม ก็แบบ
ไม่ต้องกลัวเรื่องเจ็บ
ก็คือพี่เขาก็เป็นคนหนึ่งที่ดูเหมือนเหมือนคนดูที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับพี่เขาก็ดูเรื่อยๆติดตามมาเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งพี่เขาก็ตัดสินใจ
ใช่ค่ะ อืม
เดินเข้ามาที่ธีรพรคลินิกนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้โอ้ยมีแต่คนชมพี่สวยมากค่ะสวยตาเปลี่ยนเลยติดตามอาจารย์ตลอดค่ะสวยดูดี
ใช่ค่ะติดตามแล้วมาเลยค่ะมาเลย
อ่า
อืม
โอ
ดีจริงค่ะดีจริง
้ เคสนี้ราคาเท่าไหร่ราคาดึงหน้าช่วงบนราคาเริ่มต้น สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมส่งรูปหน้าตรงมาก็ได้บางเคสอาจจะไม่ต้องดึงหน้าบางเคสอาจจะต้องดึงหน้านะครับ
อืม ดูทีพี่ถามไม่ตอบเลยนะเนี่ยอันเนี้ยอันนี้นี่น้องเขาตอบเคลียร์เลยเริ่ม
อ่า
อ่า
เคลียร์ขึ้นไปทุก ขณะแล้วแต่ก่อนไม่ไม่ตอบนะเดี๋ยวนี้ตอบแล้ว
อ่
อืม
ราคา
า
เอ่อ เรื่องปัญหาเนี่ยมีปัญหายังไงคือเอาปัญหาเนี่ยมาคุยกันว่าแบบเรากังวลเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ แล้วก็ มาบอกคุณหมอคุณหมอก็จะแบบประเมินมองหน้ามองตาแล้วก็ จะวิเคราะห์ให้ว่าควรที่จะทำยังไงบางคนเนี่ยอยากจะทำทั้งหน้าเลยดึงข้างล่างดึงข้างบนคุณหมอบอกไม่ต้องไม่ต้องข้างล่างคือยังไม่ต้อง
เฮ้ย ที่นี่ที่นี่อ่ะ
อันนี้คุณหมอก็ยังไม่ทำข้างล่างให้คุณหมอบอกว่าให้หกสิบก่อนแล้วค่อยมาดึงข้างล่าง
รอก่อนอ่า
ได้
อืม
คือไม่ต้องแบบอะไรที่ยังแบบยังไม่จำเป็นก็คือแบบให้รอก่อน
ที่นี่ไม่ขายจ๋าขนาดนั้นนะครับก็คือถ้าตรงไหนมีปัญหาจริงๆคุณหมอถึงจะทำนะครับถ้าตรงไหนไม่มีปัญหาคุณหมอก็ไม่ทำนะครับถึงมีตังก็ไม่ทำนะครับอ่า
อืม
ก็ลบก็ถ้ายังไงก็ส่งรูปหน้าตรงมาประเมินก่อนหรือเข้ามาปรึกษาที่คลินิกได้นะครับปรึกษาฟรีนะครับผม
อ่า
โอเค
อ่ารบกวนพี่แถวนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ต้อง
ต้องไปต่อ
กลับบ้านเนาะขับรถขับรถเองได้ด้วย
น่ากลับบ้านละ กลับได้ตอนนี้มองชัดแล้ว
อ่
อืม
มองได้ไกลแล้ว
า
โอเค อ่ะงั้นขอบคุณพี่มากนะครับพี่สอนนะสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ